ตรงโน้น
สุดยอดสุดยอดแล้วชอบมากที่สุดคือป่าแห่งนี้ครับผมผมไม่ค่อยเคย
ครับ
อ่าฮะ
เห็นป่าประเทศไทยที่ที่สมบูรณ์แล้วก็รักษา
สมบูรณ์นะสมบูรณ์มาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้นไม้ใหญ่ๆได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีประวัติยังไงฮะคุณบอสฮะเกี่ยวกับป่าป่าแห่งนี้ที่มีต้นไม้
ครับ
คือ
ใหญ่ๆเนี่ย
คือป่าแห่งนี้นะครับโดยอาชีพของชาวบ้านไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้นะครับ
อืม
อ่า
เพราะชาวบ้านเขาปลูกชากับกาแฟครับเพราะ
ครับ
อ๋อ
พืชสองชนิดนี้สามารถเติบโตได้ใน
ด้วยกันนะฮะ
ที่มีแสงน้อยนะครับ
อืมแล้วยังไงครับเขาต้องการรักษาต้นไม้ใหญ่
อ๋อ
เขา
ไว้ด้วยใช่ไหมฮะในการที่จะปลูกต้น
ใช่ครับ โดยเฉพาะถ้าเขาตัดต้นไม้ใหญ่ชากับกาแฟจะไม่ได้ผลผลิต
อื
นั่นคือเราไม่
อืม
ม
จำเป็นต้องตัดต้นไม้ใหญ่ถ้าเราไปทำการเกษตรชนิดอื่นอย่างเช่นทำข้าว
อื
หรือทำปลูกกระหล่ำหรืออะไรสักอย่าง
ม
อ๋อ
ต้องตัด
คุณจะสังเกตเห็นว่าเป็น้ภูเขาหัวล้านครับผม
โอ อันนี้อันนี้สำคัญนะสาระนี้สำคัญมาก
อ่า
เป็นอา
เลย
อืม
อาชีพของชาวบ้านสามารถรองรับกับป่าอย่างนี้ได้
อืม
ช่วยรักษา
ครับผม
และจากเกินไฟเขาไม่ตัดต้นไม้สัก
ไว้
ครับผมไม่ตัดครับ
ต้นเลย ไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มีตัด
เขาเรียกรัก
สมบูรณ์หมด
ครับไม่ตัดครับถ้ามี
รักษาสภาพแวดล้อม
เราจะเห็น
ถ้าตัดต้นไม้
นะพี่
ได้ว่าจะมีจะมี
เราก็ไม่มีงานทำแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ผ้าผ้า
ครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
เหลืองๆ
ครับ
มาก
ผูกไว้ตามต้นไม้ด้วยนะเขาเขาเรียกอะไรฮะ
อ๋อนั่นเขาเรียกว่านั่นแหละครับเป็นการเอ่อเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในการ
ไสยศาสตร์
ฮะ
รักษาป่าเขาเรียกว่าบวชป่า
อืม
บวชป่าบวช
ครับในความ
อืม
ต้นไม้
เชื่อของเราถ้าเป็นชาวพุทธเราจะ
อ๋อ
อืม
ฆ่าฆ่าพระฆ่าเณรบาปมาก
ใช่ใช่ครับฮะ
อืม
ถ้าเราตัดต้นไม้ที่บวชแล้ว
เช่นเดียวกันเนาะ
เราก็
เช่นเดียวกัน
อ่า
บาป
บาปมากครับชาวบ้านก็เลยไม่ตัดครับ
อืม นี่ถ้าเราส่วนใหญ่รักษาป่าอย่างนี้ไว้ได้เยอะๆเนี่ยคิดว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่เรากำลังเผชิญเลยนี่น่าจะ
นะ
ใช่ใช
อ่าน้อยลงนะ
ลดน้อยลง่นะ
ใช
ลดน้อยลงครับ
น้อยลงใช่ครับ
่
ลดน้อยลงแน่นอนครับครับผม
นะต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกัน
เพราะฉะนั้นน้ำ
อืม
เราสังเกตเห็นว่าถ้าภูเขาหัวล้านน้ำถ้า
ท่วมก็มีสาเหตุการตัดป่าใช่ไหม
อืม
มันตกลงมามันไปหมดเลยไม่ไม่เหลือไว้บนดอยเลยครับ
ใช่ใช่
อย่างนี้ต้นไม้สามารถรองรับได้นะครับถึงหน้า
นะฮะรองรับ
อ๋อ
แล้ง
ป้องกันการซัดน้ำของน้ำได้นะ
น้ำก็ยังจะคายน้ำออกมานะ
อืม
ค่ะ
ครับแค่นั้นครับ
ต้นไม้นี่มีอายุตั้งแปดร้อยปีแล้วฮะประมาณ
ครับประมาณรุ่นราวคราวเดียวกับถนนเส้นสายเชียงใหม่ลำพูนนะครับ
โอ้โห
เส้นนั้นเจ้าแม่จามเทวีปลูกไว้มาแปดร้อยกว่าปีที่แล้ว
อ๋อ
คุณจะเห็นลักษณะคล้ายกัน
ซึ่งมีความเหนียวความแกร่งมากนะ
ความครับความแกร่งเท่ากันนะครับ
ต้นไม้แปดร้อยปีเ
ครับ
สุดยอด
ท่ากับ
ถ้าไปที่
สุดยอด
เมืองมรดกโลกแปดร้อยปี
ครับผม
เชื่อ
ที่อิน
ประมาณ
ได้เลยฮะหลายๆท่าน
สบรูก
เป็นผืน
นะคง
ออสเตรีย
ป่าเก่าแก่ครับ
ไม่เคยได้มาสัมผัสกับป่าที่สมบูรณ์
ต้องต้องชื่นชมชุมชน
ครับ
อย่างนี้นะฮะ
นี้ฮะที่เขา
ครับต้องชื่นชม
มีต้นไม้ต้นยาง
ช่วยกันรักษา
ครับ
แข็งแรงแข็งแกร่ง
ครับ
นะอืมชื่น
อย่างนี้นะครับ
มีมีคนข้องใจค่ะปกติเนี่ยเรากางมือเราก็เท่อยู่แล้วไอ้ท่าตีลังกาไปหัดจากไหนฮะ
ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าต่อไปป๋า
อันนี้ ฮะ
ป๋าแดงกับป๋าวิทย์ <laughs> เธอจะตีลังกา
อันอันนี้มันแล้วแต่เทคนิคและทักษะการฝึกครับผม
สงวนลิขสิทธิ์ไหมฮะท่านี้นะฮะ
อันนี้ฝึก
เท่มาก
ฝึกฝึกมาจากลิงแถวข้างในนี้
ก็มันเกิดมัน
พี่แล้ว
ครับผม
ก็เกิดที่นี่ด้วยไม่ใช่
แล้ว
ครับผมครับผมเป็นคนที่นี่ครับ
เหรอเป็นคนเกิดบ้าน
ถ้าใครถ้าใคร
ครับ
นี้เลย
ไม่มีไม่มี
ผมเกิดบ้าน
หมู่บ้าน
ความ
นี้เลยครับ
นี้เลย
ชำนาญนะ
หมู่บ้านนี้
ใช่ไหมฮะ
อย่า
เลยครับ
อย่าไปฝึก
อย่าไปทำอย่างฮะอย่าไป
ครับผม
ไม่แล้วต่อไปนี้เนี่ยเราจะมีอะไรที่ตื่นเต้นไหมพี่
ทำอย่างพี่บอสเด็ดขาดนะครับ
เดี๋ยว
บอส
ตอนนี้เราฐานนี้เราจะเดินลงบันไดวนนะครับ
อ่า
แล้วก็เราจะไปเดินที่บนบันไดแขวนนะครับ
น่ะ
แล้วไปหาอีกฐานหนึ่งอีกฐานนั้นตื่นเต้นอีกแล้วครับใช้เบรกครับ
ยอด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 
ครับผม
ข้ามสะพานแขวนนะฮะโอ้โหก็มานี่รับน้ำหนักได้เยอะเหรอฮะเนี่ยโอ้ย โอ้ย
เวลากลัวทำไงรู้เปล่า
ด้านล่างก็จะเป็นพื้นระดับสูงมากนะครับแม่เราจะมีพี่บอสนะซึ่งคอยทำให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะ ครับ ไปแล้วฮะเสียงกรี๊ดนำก่อนแล้ว เฮีย เราขับไปแล้วครับ โอ้โหถูสามที่แปดนะฮะ เป็นการบินถอยหลังนะฮะ
ลูกคันแค่เป็นซูเปอร์แมนเลยนะ
เดี๋ยว
อุ้ยขาเจ๋งตื่นเต้นมากเลยพี่บอสขา
โอ้ย ครับ
ครับผมเหมือนกันครับ
นะคะ อ่า
สุดยอด
ตรงนี้วิวสวยมากเลยพี่บอส
เราบินมาแล้วนะ เราเราเราบินจากฐานแปดมาสู่ฐานเก้านะฮะ
ใช
ครับ
ต้องต้องใช้คำว่าบินหรือเหาะดีเหาะเนาะ
่
ครับครับ
หอใช่ไหม
เหาะเหาะเพราะว่า
ขอเป็นซูเปอร์แมนมา
พี่พี่ ใช่
สุดยอด
ครับ
พี่คะแนนคิดว่าพี่บอสเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่รักป่าไม้
ครับ
ครับ
อืมใช
แล้วก็จะเป็นนักอ่นุรักษ์
ครับ
ฮะ
นะคะเพราะว่า
เดี๋ยวตอนนี้ยิ่ง
คนที่จะมาใช้ชีวิตแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีความรักในธรรมชาติและป่าไม้
ต้องศึกษากับธรรมชาติฮะ
ครับใช่ครับใช่
นะคะเกิดที่นี่ป่ะคะเนี่ย
ต้องใกล้ชิด
เกิดที่นี่เลยครับเกิดที่นี่เลย
เพราะฉะนั้นเราก็ผูกพันกับ
วิวิธี ผูกพันกับป่ากับภูเขาลูกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณจะเห็นอย่างนี้นะครับ Amazing Thailand แหงนขึ้นไปข้างบนครับ
นี่คืออะไร
เออ
ดูครับ
คืออะไรครับ
สงสัยไหมครับ
พิพัฒน์
พี่บอส
สงสัยไหมครับว่าอะไร
สงสัยว่าจะถาม
สมทน
ครับ
หลายครั้งแล้วฮะว่า
เป็น bamboo ladder หรือว่าอะไรบันไดไม้ไผ่นะครับ
อุ้ย
อืม
ในป่าครับ
นี่เหมือนเราอยู่เมืองนอกเลย
อืม
ในป่าแห่งนี้นะครับค่อน
พี่
ฮะ
ข้างอุดมสมบูรณ์
พิพัฒน์
ในบางฤดูกาลเช่น
สมทน
ครับ
หน้าฤดูร้อน
ครับ
อ่าฮะ
จะมีผึ้งป่านะครับ
ฮะ
โอ
มาทำรัง้เยอะแยะเลยครับ
โอ
เจ๋งป่ะฮะ
บน้ บนยอดไม้ครับ
ครับ
แล้วก็ตอกนี่เพื่อที่จะ
แล้วเขาตอกเพื่อจะชาวบ้านครับปีนขึ้นไปเพื่อเก็บน้ำผึ้ง
อ๋อ
หรือไข่ผึ้งเพื่อเอาไปขาย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ฮะ
น้ำผึ้งป่านี่เราไม่สามารถควบคุมรสชาติของผึ้งได้
ครับ
บาง
ได้ได้
บางบางรังเนี่ยอาจอาจจะขมบางรังอาจ
เพราะเกิดจากธรรมชาติจริง
อุ้ยพี่วิทย์ดูสิ
จะหวาน
ๆครับ
แล้วมันเป็นสมุนไพรครับเป็นสมุนไพร
ต้นไม้ดีมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็ต้องพยายามที่จะช่วยกันรักษาไม้ใหญ่ไว้เพื่อที่จะให้มีผึ้งมาทำรังแล้วเขาจะได้เก็บเก็บเกี่ยวอย่างนี้ได้
ที่ อ่ะครับ ช่วยรักษาอย่างไม้ใหญ่เอาไว้เพื่อจะครับเพื่อจะได้มีผึ้งมาดำ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
อ๋ออันนี้ก็เป็น
ก็เป็น
เพราะว่า
ส่วนหนึ่ง
สินค้านะฮะสินค้าจากป่า
ครับเพราะว่าไข่ผึ้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นแหล่งโปรตีนชนิดหนึ่ง
ครับ
ใช่
ที่นี่จะสังเกตเห็นว่าไม่มีตลาด
ถือว่าเป็นอาหารสุดยอดแล้วนะฮะ
ไม่มีตลาดไม่มีเนื้อไม่มีปลาขายนะครับนานๆจะต้องเดินทางไปข้างนอกสักที
ครับ ส่วนมากจะเป็นอาหารป่าเนาะ
เพราะเขา
ครับผม
เป็นอาหารป่า
ใช้ชีวิตพอเพียงไง
ครับผมใช้ชีวิตพอเพียง
อืมใช่ใช่
จริงๆนี่นะถ้าเรามาอยู่สักเดือนเราคงเก็บเงินได้เยอะเลยเนาะ
ครับผม
<laughs> ก็หากินของป่าอยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ ครับครับผมครับ
พี่ไอ้คำว่า Jungle Flight เนี่ยมีความบันดาลใจจากป่าป่ะคะ
ครับ
ใช่ครับ jungle ก็ป่าป่าอยู่แล้ว
ไม่ความบันดาลใจของเราไง
แรงบันดาลมาจากป่าแรงบันดาลใจ
เราถึงตั้งชื่อว่า Jungle Flight
ครับ jungle flight เขาบินในป่าใหญ่
การบินใน
อื
ครับการบินใน
ป่า
ม
ป่าครับผม
ครับ
การ
การบินการ
ใช่เลยฮะ
โผยผิน
วันทอยผินบินในป่าใหญ่นะครับโอ
บิน โอ้ชื่อเก๋
ใช่
เคครับ
มาก
ฮะโอ้โห
jungle
เลย
ถ้าทุกท่านได้ได้ได้มาสัมผัสนี่
ครับผม ครับผม
จะได้ลิ้มรส
ใช่
ครับผม
ความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วก็
เป็นความธรรมชาติที่สมบูรณ์เพียวๆธรรมชาติครับผมถ้ารักการผจญภัยมาให้ได้อย่า
ครับ เพียวๆเลยฮะ ต้องมาให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอสจะพาไป
พลาดครับ บินต่อ
Jungle Flight ต่อใน
ต่อ
ครับผม
ท่า
เดี๋ยวเราจะเหาะในฐานต่อไปนะ
ซูเปอร์แมน
ครับผมเหาะใน
ไป
เรา
ฐาน
ด้วยกัน
จะเหาะไป
ต่อไป
เฮ
เรื่อยๆนะครับ
ครับผม
้
ให้พี่บอสนำทางครับพร้อมยังครับ
ครับผมพร้อม
ตอนนี้เป็นพี่บอสโหนมาเป็นซูเปอร์แมนเลยนะครับโอ้ เท่มากครับพี่บอสครับ
เท่มากเท่มาก
โอ้
โอ้ยเท่มากว่ะเท่มาก
โอ้
โอเค
พี่มาในชีวิตเลย
ความรู้สึกดีๆแบบนี้มีที่ไหนได้
ครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับตรงจุดนี้นะครับโรยตัว
โอ้ย ว้ายพี่แล้วพี่ทำไมต้องต้องต้องทิ้งขนาดนี้ล่ะ
อีกบัตได้นะ
สองข้างเลยเหรอ
หนึ่งสองไป โทษทีหลุดมือ
โอ้
โทษทีมันหลุดมือ
ตอนนี้พี่แนนซี่กำลังโรยตัว
ปล่อยเหรอตัวเองอย่า
เหรออ่า
ลงสู่พื้นล่างนะ
เพิ่งปล่อยเขาลง
นั่นเลย
ตัวเองอย่าเพิ่ง
ความสูงระดับนี้ประมาณ สามสิบสี่สิบเมตรนะฮะสี่สิบเมตรความสูงเหนือ
เออขย่องหน่อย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 
ยี่สิบครับยี่สิบครับ
ระดับน้ำ ยี่สิบนะฮะตรงนี้ยี่สิบเมตรนะครับโอ้โห พี่บอสนะจะคอยแกล้งสำหรับพี่แนนซี่อยู่ตลอดเวลานะฮะจะถึงก็ไม่ถึงสักครั้ง
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้
โอเคครับ
ยกขาหน่อยครับ
ยอด
จากฐานแรกมาสู่นี้เป็นฐานที่สิบสี่ฮะที่เราเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้เรานั่งพักเหนื่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหนื่อยเนี่ยก็จะมีที่ให้เราพัก
ใช่ครับ
ดื่มน้ำแล้วหลังจากนั้นเราจะไปต่อ
ใช่ฮะ
เพราะว่าพี่บอสซูเปอร์แมนของเราไปรออยู่แล้ว
สำหรับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราพักเหนื่อยห้านาที
ยังเหลืออีกแปดฐานนะฮะพี่แนนครับ
นะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลย
ใช่ ของคนพร้อมกับพี่แจ้นะกลับหัวไปเลยนะเป็นมนุษย์ค้างคาวเลย เป็นมนุษย์ค้างคาวสำหรับพี่บอสนะครับโอ้โห เท่มากครับ
ยกขาหน่อยครับ ตอนนี้ลูกค้าติดกลางสาย
โทรศัพท์นะ
เอออยู่กลางสายเคเบิลอยู่ตรงกลางในห้อยโหน
เคเบิลครับ จากเกินไฟครับจากเกินไฟส่งเฮลิคอปเตอร์มาด่วนครับ
เป็นค้างคาวเลยนะ
ครับ ฮะน้ำมันหมดครับ
อ๋อ
ก็ไปช่วยน้ำท่วม
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา
อ้าวพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ Black Hawk ครับ
จ้าพรุ่ง นี้มารับนะ
Black Hawk ไม่ไว้ใจแล้วครับ
อ๋อแบบ
โอเคครับเอาสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนครับลูกค้าร้องไห้ใหญ่เลย ครับผมขอบคุณครับอีกห้านาทีนะครับขอบคุณขอบคุณ
อยู่แน่ๆเอาข้าวน้ำไปส่ง
โอเคอีกห้านาที
ไปเราไปฐานอื่น
ด้วย
คอปเตอร์ไปรับแล้ว
อ๋อตอนนี้เรากำลังกอบกู้นะ
ไปรับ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 มีฮอไปรับอ๋อเออ
มีเอาไปรับ โดย โดยซูเปอร์แมนนะโอ้มีตัวล่อกลับมาเลยโอ้
แมนแมนมาก
ย
โอ้แมนจริงๆโอ้สุดยอด
โอ้ สุดยอดสุดยอดนะ
คิวนี่สุดยอด
พี่แนนซี่เดินทางมาคนสุดท้ายพร้อมกับพี่บอสนะ
เอา
เอาเอาไม่ถึงไม่ถึง
เบรกทำไม เบรกทำไมเบรกทำไม
อ๋อ
โอ้
หลังกลับไป
ย โอ้
อ๋อต้องเรียกหน่วยกู้อีกแล้วนะต้องเรียกหน่วยกู้อีกแล้วตอนนี้
ยหันมาหน่อยเร็ว
อะไรเนี่ย
กลัวอีพี่บอ
บอกเนี่ยบอกให้กางแขนไม่กางเห็นไหมมาไม่ถึงเลย สองข้างเลย
รถติดอยู่ตรงกลางฐานระหว่างยี่สิบยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดพอดีนะพี่แนนซี่นะ
สองข้าง
อ้าว อ้าวอ้าว
โอเค
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอากลับคืนตอนนี้เราอยู่มองเห็นตรงนี้ตรงนู้นเป็นแพลตฟอร์มที่สิบที่เรายืนอยู่ตรงนู้นที่ชี้ให้ดูโอเคครับพี่น้องครับ
ครับ
ผมจะเกาะเข้าไปใน ลักษณะที่เหมือนรูปตัวดีอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ประมาณ สองถึงสาม เมตรก่อนถึงพื้นผมจะหยุดพี่ไว้ตรง ตรงกลางนะครับแล้วผมจะบอกว่าปลดล็อกดึงตัวนี้ออกง่ายๆครับ
กดชิปครับพี่
อุ้ย เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ ครับปล่อย
กางแขนเลยครับกางแขน
ว้าว
กด save ครับกด save
ปลด safe ก่อนปลด safe
ปวดยังไงเล่า
ตัวคีบอะที่
ตัวคีบตัวคีบใกล้ๆหน้าอกอ่ะใกล้ๆหน้าอกอ่ะ
หน้าอกพี่อ่ะเอาพี่ต่ำลงไปอีกหน่อยนึงอ่าตรงนั้นกดตรงนั้นอ่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออหนีบเออกดเข้าไปแค่นั้นเองใจเย็นๆ
กดตรงนั้นแล้วก็ปล่อยขึ้นไป อ่าปล่อยเลย
อ่ากด
ปล่อยปล่อย
ปล่อย
แล้ว
เลย
เชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือกไป
ไป ปล่อยเลยปล่อยเลย
มือปล่อยเชือกปล่อยเชือก
อ่า
เอามือ
ลงข้างล่างครับ
Se transforme sur ce ton. Des phrases, des expressions, des phrases, des S'épanouissent dans le temps.
โอ้ยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย แล้วทำไมพี่บอสไม่ปลดล็อกเรา
โอเคครับ
ทำไมพี่ไม่ปลด
โอเค
ทำไมพี่ไม่ปลดล่ะ
โอเคครับลูกค้าทุกท่านครับ
Happy Ending ที่ Jungle
Fly
เฮ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะคะไหนๆเรามาเชียงใหม่แล้วนะคะเราก็อดไม่ได้ที่จะมี ผ้าห่มมาให้เนื่องจากอากาศเย็นนะคะเลิศ
ใช่ครับ อากาศหนาวเย็นนะฮะเรามา
ค่ะ
เรามาเที่ยวด้วยนะ <laughs> แล้วก็นำสิ่งของมาฝากมาแจกกันด้วยนะครับ
ใช่
เนื่องจากอยู่บนยอดดอยนี้ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับรายการคืนฟ้าใสฮะครับ
เราก็มีผ้าห่มมาให้พี่บอสนะคะ พี่บอสเนี่ยผ้าห่มสีสวยมากตัดกับ
ครับผม
ตัดกับพี่เลย
ครับกล้าข้ามพริกเลยนะครับตากระทรงผม
นะผ้าห่มสีแดง
ฮะ
ตัดกับทรงผมนะคะก็จากรายการ
มอบให้มอบให้กับ
คืนฟ้าใสแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปมอบให้
อ่า ฮะมอบให้กับพี่บอสเป็นตัวแทนรับไว้นะฮะ
ครับผม
ครับ
เอ่อ เด็กๆแล้วก็ชาวเขา
ครับผม
นะคะแล้วก็คณะที่อยู่บนเขาอากาศเย็นมากเลยพี่ประวิทย์
บนดอยสะเก็ดนะครับ
ครับในทางชาวบ้านน้ำโค้งก็ขอขอบคุณทางรายการคืนฟ้าใสอย่างมากนะครับ
ดอยสะเก็ดนะคะ ค่ะพี่ยืนก็ได้ค่ะรู้สึกยืนแล้วมันดูเท่
อ่า ครับผม
<laughs>
ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ได้รับความกรุณาเอื้อเฟื้อจากผู้ใหญ่ใจดีจากทางกรุงเทพนะครับ
ครับ
ค่ะ
ให้โอกาสให้พวกเราผู้ด้อยโอกาสนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวทางภาคเหนือนะฮะช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะเชียงใหม่แล้วก็มาเที่ยว Jungle Flight ด้วย ซึ่งมีคุณบอสเนี่ยเอ่อน่ารักมากเลยคอยช่วยดูแล take care แล้วก็ staff น้องๆเนี่ยนะฮะเสื้อเขียวๆที่คอยช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยและความสนุกสนานก็มาเที่ยวกันเยอะๆฮะสนุกครับ
นุ่ม หอม ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล ต้องที่หอมหวานเบเกอรี่สี่แยกกลางเวียงเชียงใหม่
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก
ค่ะช่วงนี้บริษัทมีโปรโมชั่นนะคะ เราจะมีทริปพิเศษค่ะ ไปแอวเมืองเหนือกันนะคะ ไปพักสถานที่หรูหราอย่างของ Imperial แล้วก็ไปเที่ยวแบบทีมงานของเรานะคะ ในราคาพิเศษค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อที่บริษัท เอ็น เค Express Travel ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก ค่ะ และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ แนนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะคะ คุณชานนท์ค่ะ และโรงแรม Imperial Resort and Sport Club ที่เชียงใหม่ค่ะนะคะ ขอบคุณ Grand Mercure Fortune Bangkok และขอบคุณดาราจำเป็นทุกท่านค่ะ คุณประวิทย์ดุษฎีดำเกิงนะคะ แล้วชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะคะ และสปอนเซอร์ต่างๆ และผู้ใจบุญทุกท่านค่ะ ที่บริจาคเข้ามานะคะ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะนะคะ แนนต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากบรรยากาศสวยๆของโรงแรม Imperial Resort and Sport Club ที่เชียงใหม่ไว้ค่ะ พบกันในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ